AirPods ของใครกำลังมีปัญหาไม่ต้องตกใจไปครับ วันนี้ตี๋โดมีวิธีแก้มาให้ฮะ ถ้าพูดถึงหูฟัง in-ear แล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงต้องนึกถึง AirPods Pro สุดยอดหูฟัง in-ear เพียงรุ่นเดียวของ Apple นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะได้ลองใช้กันแล้วแหละเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีฟีเจอร์โดดเด่นหลากหลายฟีเจอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะที่จริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีในระดับ top ๆเลยนะของหูฟังที่วางขายกันอยู่ในตอนนี้เนาะรวมไปถึงเรื่องเสียงครับผมที่ Apple เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์มาอัปเดตกันได้ตลอดเนาะหรือว่าจะเป็นการใช้งานกับระบบปฏิบัติการ iOS ด้วยกันเองนะครับผมการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อนะฮะซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Apple เขาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่ม Facebook ของอาตี๋รีวิวนะฮะเป็นกลุ่มผู้ใช้ AirPods นะครับผมเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยกันว่ามี AirPods อยู่บางตัวนะฮะที่เกิดปัญหาตอนนี้นะครับจะเป็นปัญหาอะไรเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะฮะว่ามีบางคนเนี่ยใช้งานอยู่นะแล้วเกิดเสียงแตกนะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงซ่าๆนะฮะโดยเฉพาะเวลาที่ใส่ไปออกกำลังกายหรือว่าจะใส่ไปอยู่บนถนนอยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะเขาเกิดได้ยินเสียงแตกเสียงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆบางคนอีกเนี่ยเขาก็เปิดโหมด noise cancelling หรือว่าโหมดตัดเสียงรบกวนนะของ Apple นะแต่ว่าหูฟังเนี่ยมันดันไม่ตัดเสียงนะฮะจะใส่อยู่บนเครื่องบินอะไรเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงรอบข้างแบบดังชัดนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยแต่ว่ามีเสียงเบสหายไปนะฮะเสียงเบสอาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปเช่นเดียวกันครับผมวันนี้ตี๋โดนะมีวิธีแก้ง่ายๆมาให้ครับผมเพียงแค่เพื่อนๆนะหยิบเจ้าตัวหูฟังสุดที่รักของเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยพร้อมกับเคสตัวนี้นะไปที่ iCare นะฮะหรือว่าที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมซึ่งปัญหานี้นะครับก็เกิดจาก defect ของโรงงานนะฮะเป็นรุ่นของ AirPods Pro ที่ผลิตในช่วงก่อนเดือนตุลาคมปี 2020 นั่นเองครับซึ่งทาง Apple เนี่ยก็ได้ออกมารับผิดชอบตรงนี้นะฮะด้วยการให้เพื่อนๆเนี่ยหยิบตัว AirPods Pro สุดที่รักของเพื่อนๆนะฮะไปที่ iCare หรือว่าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะครับเขาเนี่ยก็จะทำการเช็คนะฮะว่าตัว AirPods Pro ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเครื่องที่มีปัญหาหรือเปล่านะฮะเมื่อเช็คแล้วเกิดว่าตัวที่เพื่อนๆถืออยู่เนี่ยมีปัญหาจริงๆนะก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมซึ่งการเคลมตรงนี้เนี่ยจะเฉพาะรุ่น AirPods Pro เท่านั้นนะฮะมันเป็นรุ่นเดียวเนาะที่มันมีระบบ Noise Cancelling นะครับและการเคลมตรงนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการรับประกันของตัว AirPods Pro ตัวเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการเคลมนอกประกันนะครับและโปรแกรมนี้เนี่ยจะครอบคลุมเพียงแค่ระยะเวลา 3 ปีหลังจากที่ตัว AirPods Pro เนี่ยวางขายนะฮะซึ่งตัว AirPods Pro เนี่ยก็จะวางขายในช่วงประมาณเกือบๆปลายปี 2020 เนาะก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะลองเช็คกันดูนะครับว่า AirPods Pro ของใครเนี่ยมีปัญหาแล้วนะฮะก็รีบไปเคลมกันได้นะที่ iCare นะหรือว่าศูนย์บริการ Apple นั่นเองครับและถ้าใครจะเอาไปเคลมหลังจากนี้นะครับผม Apple เนี่ยก็อาจจะไม่รับเคลมให้แล้วนะฮะยังไงก็รีบๆเช็ครีบๆเอาไปเคลมกันด้วยนะฮะนะฮะก็สรุปสั้นๆนะครับใครที่ AirPods Pro กำลังมีปัญหาแบบที่ตี๋โดบอกไปนะก็อย่าลืมรีบเอาไปเคลมกันด้วยนะครับผมและเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ใช้ AirPods Pro อยู่แล้วไปเคลมมาแล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะฮะหรือว่าถ้าใครใช้แล้วเนี่ยดันเกิดเจอปัญหาอื่นๆนะฮะก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนะฮะบอกเพื่อนๆคนอื่นๆนะได้พูดคุยถึงปัญหากันนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงเพื่อนๆนะฮะเผื่อว่าใครมีเพื่อนๆที่ใช้ AirPods Pro อยู่แล้วเกิดเจอปัญหาอะไรแบบนี้นะจะได้มีทางแก้กันนะครับผมสุดท้ายนั้นเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะฮะวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ